ฮัลโหล test สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Raycity-Rebirth นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบิงโกนะครับ นี่บิงโกชุดแต่งนะครับ เป็นรถไอ Veloce เก้าวันนี้แหละ นี่ครับเป็นเซตคนนะครับ ผมจะมาบิงชุดนี้กัน ครับผม อันนี้ผมจะบิงห้าบิงประมาณห้าชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับผมก็ซื้อของมาหมดแล้วแหละ อันนี้ก็วิ่งเก็บเอานะครับ ก็ใช้ของประมาณนี้ครับผมมาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยครับผม เดี๋ยวมาเริ่มบิงกันเลยครับ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งมันจะใช้ประมาณสี่ชิ้นครับ แล้วก็มันก็เพิ่มไปทีละหนึ่งมั้งจนถึงห้าชิ้นนะครับ อันนี้หนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าอ่าใช้ครบทุกชิ้นไปก่อนนะครับ สามสี่ห้าไอราคาเหมือน <coughs> ถ้าซื้อในช็อปนะครับ แต่ละชิ้นมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ พวกชิ้นพวกชิ้นหลังๆมันจะแพงมันจะแพงกว่านิดหน่อย แต่มันแล้วแต่รถด้วยแหละครับ ไอพวกรถอ่าอ่าก็บิงเลยครับผมอันนี้ทุนประมาณถ้าเป็นเงินประมาณ สิบ เอ็ม ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันอ่าออกแล้วชิ้นแรกชิ้นแรกออกแล้วชิ้นสองออกแล้วอ่าหมดแล้ว อันนี้สี่กับห้าเดี๋ยวมาดูสี่กับห้าก่อนแล้วกัน ตลาดอ่า เอส โอ สี่กับห้าสี่กับห้าเก้าหมื่นสี่กับห้า อ๋อนี่สองเว้ย นี่สี่ สี่ออกแล้ว ออกไปสามนะครับ เหลืออันนี้ชิ้นที่สองชิ้นที่ห้า หนึ่ง หนึ่งสองห้าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็ สอง ฟลิปฟลิปอ่าออกแล้วฟลิป ชิ้นที่สอง ฟึบฟึบ น่าจะหมด สิบ เอ็ม ผมว่า อ๋อบิงชิ้นแรกฟึบ วิงนะครับ วิงหลัง ชิ้นที่สองฟึบไฟหน้าโอ้ไฟหน้าถูกนะครับ สเกิร์ตข้าง ฟึบไฟท้ายไฟท้ายได้ราคาอยู่ โอ้วิ่งซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าขาดทุนหรือเปล่า อันนี้คร่าวๆผมตีไปประมาณ สิบ เอ็ม นะครับ สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ เอ็ม อันนี้ ได้อะไรวะไฟหน้า ไฟหน้าสิบหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองสองอันนี้ประมาณ สาม ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม สเกิร์ต สี่ ห้าหก ห้าหก สิบเอ็ด เอ็ม นะครับ ก็ น่าจะเสมอทุนนะครับ <laughs> ก็ได้ประมาณ สิบ สิบเอ็ด เอ็ม นี่แหละ ก็คร่าวๆนะครับผม สวัสดีครับ